ค่ะวันนี้เราทำความสะอาดบริเวณบ้านค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณรั้วที่อยู่ติดข้างทางถนนสาธารณะนะคะ ที่นี่ที่เยอรมันเขาจะมีกฎค่ะ
คะ
ถ้าหากว่าบริเวณบ้านไกลนะคะ มีต้นไม้ที่รกออกมาบริเวณถนนสาธารณะนะคะ
คะ
ต้องทำความสะอาดค่ะ เจ้าของบ้านต้องรับผิดชอบ เพราะว่าถ้าหากวันไหนเราโดนแจ้งมา
ชอบ
หรือว่าเกิดปัญหาต่อผู้ที่ใช้ถนนสาธารณะนะคะ อย่างบริเวณนี้เป็นบริเวณที่จอดรถจ้ะ ถ้าหากว่าวันไหนเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาไปแจ้ง เราจะโดนเขาว่ากล่าวตักเตือน
เขา
หรืออาจจะโดนปรับได้จ้ะ อันนี้เราต้องทำความสะอาดของเราเองนะคะ รับผิดชอบบริเวณบ้านที่เป็นของตัวเองค่ะหากว่าบางที่ถ้าเราเห็นว่าบางที่ก็ยังมีรกร้างอยู่
แต่ถ้า
อันนี้คือบางทีเจ้าหน้าที่เขายังไม่เห็น หรือเขาอาจจะหย่อนหย่อนไปช่วงนั้นยังไม่มีเวลามาตรวจก็ได้ แต่เจ้าของบ้านที่นี่เขาจะรู้เองนะคะ
ค่ะ
ว่าตรงไหนที่เขาควรทำตรงไหนที่เขาควรรับผิดชอบเคลียร์อยู่ตรงนี้
ที่เรา
อันนี้เป็นต้นกีวีนะคะ ซึ่งปลูกมานานแล้ว แล้วต้นกีวีต้นเนี้ยจะให้ผลทุกๆปีค่ะ และกิ่งก้านก็จะแผ่ออกไปทุกๆที่ค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ และนี่ก็คือผล และนี่ก็เป็นกีวีนะคะ ที่เราได้จากการทำความสะอาด กีวีที่นี่จะลูกเล็กนะคะ จะลูกไม่ใหญ่ เพราะว่าเราไม่มีเวลาตัดแต่ง ลูกที่ออกมาก็เลยลูกแค่นี้จ้ะ แต่ว่าถ้าหากปีไหนตัดแต่งลูกก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ